สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปเล่นเกมหรือทำคลิปทุบของนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาทำคลิปขอบคุณคนที่ donate มานะครับ ทั้งหมด 100 บาทนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่ามาจากใคร เขาชื่อว่า ZAGTANET อะอะไรวะ zagtanet เหรอ ถ้าเป็นใครอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณมากจริงๆเลยครับที่ donate มาตั้ง 100อ่ะ ถ้าใครดูคลิปนี้อยาก donate ให้ผมนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป donate มากันเยอะๆได้เลยครับผมอยากจะขอบคุณมากจริงๆ ท่านผู้ชมดูเนี่ย ผมไม่เคยเปิดให้ใครดูเลยนะหลังบ้านอ่ะ เพราะว่ามันผิดกฎนะครับ ผิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมดูคนอื่นมามันเปิดกันเยอะแยะ แม่งก็ผมจะได้แต่ละบาทอะครับ ดูดิวันหนึ่งได้10 บาท 11 บาท 12 บาท 12 บาท 12 12 โอ้โห 15 แม่งวันหนึ่งยังไม่ถึง100 บาทเลยนะครับ ดูดิ โอ้โห โคตรน้อยเลย เดือนหนึ่ง50,000 วิว ได้แค่405 บาทเอง แต่มีคน donate มาให้ผม 100 นะครับ เท่ากับว่าผมทำ YouTube ประมาณ 4-5 วันเลยอะกว่าจะได้ 100 ผมขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับ ที่ donate มาให้ผม ไปละครับ อย่าลืม donate มาเยอะๆนะครับ ถ้าใคร donate มาผมจะทำคลิปขอบคุณอีก ไปละ บ๊ายบาย